ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์นะคะ จะพาลูกค้ามาส่งมอบรถ Mitsubishi Mirage นะ ปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ แล้วก็วันนี้เราอยู่กับคุณอภัสรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณอภัสราส่งเป็นอาชีพอะไร แล้วก็เอกสารยุ่งยากไหม และได้รับส่วนลดโปรโมชั่นคืน เก้าพัน บาทจริง ๆ หรือเปล่านะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเอ่อลูกค้าส่งเป็นอาชีพอะไรมาคะ
ขายร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะเอกสารใช้อะไรบ้างคะ
ค่ะ มีบัตรประชาชน ใบทะเบียนบ้าน แล้วก็หน้าสมุดบัญชีค่ะ
อ๋อ เป็น statement ย้อนหลัง หก เดือนนะ เมย์ขอทวนนิดนึงนะคะ ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน แล้วก็ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ ลูกค้า ตัวนี้รอรถนานไหม
ไม่นานค่ะ
ไม่นานเนาะ เซลล์ใจดีไหมคะ
ใจดีค่ะ
เซลล์ใจดีเนาะ ตัวนี้ได้รับส่วนลดเงินเงินคืน เก้าพัน จริง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเอ่อยื่นกู้ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ราคาตัวรถ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะ ลูกค้าต้องได้ดาวน์ หนึ่งหมื่นแปดพัน ใช้ส่วนลดเงินดาวน์ เก้าพัน นะคะ วันนี้ลูกค้าชำระเท่าไหร่นะคะ
เก้าพันค่ะ
เก้าพัน นะคะ ตัวนี้ลูกค้ายืนยันอีกเสียงนะคะ ว่าได้รับเงินคืนจากเราจริง ๆ เก้าพัน นะคะ ที่นี่รวยสมบัติคาร์เซ็นเตอร์ สาขาหนองคาย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ